สตรีมทุกวันที่เพจ Lycan ja pai ในเกมนี้ผมจะสอนแนวทางการเล่นโรมมิ่งแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะช็อตต่อช็อตใครที่อยู่ตรงนี้คือแล้วอยากเล่น roam นี่คือคุ้มบอกเลย20 คนตรงนี้ เป็นการสอนแบบพรีเมียมนะครับพรีเมียมสุดๆ private course by Lycan ว้าว จบเกมนี้ทุกคนจะไปเป็น pro player roaming แบบชิวๆคือจริงโรมมิ่งนี่เป็นตำแหน่งที่โกงที่สุดของผมละเล่นแล้วก็โอกาสชนะจะสูง แต่ไม่ชอบเล่นหรอกขี้เกียจเล่นมันไม่มันไงมันไม่ได้โชว์
Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
ผมจะยังไม่อัพนะเผื่อได้อัพ2น้ำตาจะไหลแบนเพน่าฉันทำไม นี่ตัวโกงอ่ะ หลบก่อนหลบไปก่อนหนึ่งที ไปก่อนโอเมนมันจะมาหาผมนะเฮ้ยแล้วลิกเตอร์ไม่ไปดู buff ตัวเองเหรอ โอ้โหคีตัวเองอ่ะ ผมไม่อยากเสียคีปนะ อ้าฮ่าโดนลัด วู้ฮู้ ไม่มีรูปขึ้น แต่เย็นนะผมจะเล่นแนวแบบไม่ค่อยโผล่แมปนะครับ โอมาเป็นตัวแก๊งเก่ง ช็อตนี้ผมต้องรีบลงไปล่างนะครับบวกเลย เฮ้ยผมมาผิดเองช็อตนี้ผมต้องรีบวิ่งนำเตียวเซียนไปพลาด อันนี้ โอ้ โอ้โห โอ้โหมึงมาจากไหนวะ โดนเทนดัก <laughs> เขินเลยว่ะเขินเลยว่ะ เฮ้ยข้างบนโซโล่ว่ะ ก่อนบนโผล่3บนสู้เขา ข้างบนแม่งโซโล่ป่า โมเลนมันจะช้าๆหน่อย ผมจะล่ามก่อนออกนะ
My blood rage is over 9,000!
มีเพื่อนโดน ให้เพื่อนร้านนะผมเล่นแบบสายให้เพื่อนได้โชว์ ผมจะไม่ค่อยโชว์นะครับคีปก็จะไม่ค่อยดูดนะ คือมันดูดได้แหละดูดตอนเมื่อต่อเมื่อที่เราเริ่มต้องการเงินนะครับอย่าไปดูดโดยที่เขาพร้อมอันนี้ผมจะโซนพื้นที่ให้เพื่อนนะเพื่อนจะเอามังกร เนี่ยยังไงเราก็เห็นก่อน โซนก่อนแล้วก็เห็นก่อน
Always forward, never back.
เห็นปะผมรับไหวอยู่ พวกไฮยาเตะนี่ต้นเกมยังไม่ค่อยเก่งนะครับ ต้องคำนวณฮีโร่ดีๆแล้วจะสบายผมเล่นออก damage เลย ไม่ทันสวย เมฆเขาตายก็เข้าป่าเลยนะ แต่ป่าเราไม่ได้เดินเกมเลยลาป่ามันเป็นโมเลนไง ลากออกถูกแล้วเพื่อนเล่นดีช็อตนี้ ตันสวยเรียบร้อยโดนแช่หมุน สวย นี่มานี่มานี่นี่ ไม่ต้องฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยผมลากออกรัวๆตัวมัน aggressive ได้ดีนะครับ
My three loves are ale,
รับเพื่อน เฮ้ยมันต้องเพื่อนต้องไม่ตีกลางนะโมเลนช็อตเนี้ยเพราะว่าป้อมกลางมันตียังไงก็ไม่แตกหรือแตกวะ โอ้โหแตกด้วยเนี่ยช่วยตีแล้วกันนะ โอ้โหกูตายฟรีเลย ชี แต่เพื่อนได้โอ้เตียวเซียนแม่งเล่นดีโมเลนอะต้องไม่ตีต้องไปเวทเลสผมโซนเลสไว้ให้ มันตีป้อมเสียเวลาก่อน5 นาทีอะ
To the fray!
ดูดิเวลาผมเล่นโลมนี่แบบดูง่ายเนาะ คือมันอาจจะดูไม่ได้ดูแบกนะโลมนี่มันดูแบกยากนะแต่มันทำให้เพื่อนเล่นง่ายเห็นปะ เราแบบโซนจุดพื้นที่สำคัญสำคัญให้เพื่อนอะไรเงี้ย
My blood rage is over 9,000!
รับ damage ให้เพื่อน เปิดพื้นที่ให้เพื่อนอย่างเมื่อกี้นะผมมาเล่นแนวแบบสกัดนะไม่ให้สลิมมันได้เล่นง่ายไม่ให้สลิมมันได้เดิน ไอ้ตอนนี้ตอนล่างตอนล่างตอนล่างเพื่อน โลให้ เอ้ยเอ้ยคู่หูคู่หูคู่ฮา เห็นปะข้างบนโผล่หนึ่งเนี่ยตรงนี้โผล่สองเนี่ยผมอยู่แค่เนี้ย คือตัวมันก็ทำอะไรผมไม่ได้อะเห็นปะเราไม่ต้องกลัวอะไรเลย เราโซนลึกขนาดไหนก็ได้เทมันทำอะไรผมไม่ได้นะ มีตัวที่จะทำผมได้คือฮายาเตะตอนเนี้ย แต่เพื่อนพลาดละ ชี้เพื่อนโดนไถเดินไปทำอะไรอ่ะ เสียงเมี่ยงทำอะไรอ่ะเสียงเมี่ยง ฮะ ฮะ ไปละ เซลเซียนเราเล่นดีนะ กี่ดาวแล้ว ผมหมอตอนนี้น่าจะ37นะ
My three loves are
เตียวเซียนแม่งโหดสัส คือผมเดินกับเตียวเซียนนี่กินนิ่มอ่ะ เห็นวันเดอร์ไปโซนปะเดี๋ยวเราให้เพื่อนกลับมาเคลียร์กลางก่อน
Is not ready.
อุ๊ยหลบ ตอนข้างหลังอยู่นะ เพื่อนต้องไปเคลียร์ creep ล่างแล้วเราโซนไว้ให้เราจะเห็นหมด ใช่เหรอฟาร์มทีมอ๋อผมรู้เขา stream ในดีโม่ปะ บนระวังนะ แต่เขาว่าไปเล่นผิดโซนมากๆอะจังหวะนี้คือเขาไม่ได้มาเอาป้อมให้เพื่อนสักทีเว้ย ป่าเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องไปเดินไปบนนะสำหรับผมนะในความคิดผมอะ มันยังตี dark ไม่ได้นะตอนนี้ ผมจะโซนอยู่ใกล้ๆเขาตอนนี้
An enemy has been defeated.
บวกก่อนต้องบวกก่อน โอ้โห
Defeated.
Into the fray!
Double kill.
เห็นไหมเราแค่เดินไล่อะ คือถ้ามันจะฆ่าเราแล้วเพื่อนเรารอซ้อนแบบนี้ยังไงมันก็ฆ่าเราไม่ได้นะครับ เนี่ยเราแค่ป้อมถอย ตาย <laughs> พอผมเล่นโลมก็จะดูเป็น pro player จริงๆนะ ผมไม่ได้เล่น roam แนวแบบปิดทองหน้าพระอะไรเงี้ย roam โชโชอะไรเงี้ยไม่ใช่ เล่น roam แนวแบบ แนวบุกตะลุยเดี๋ยวผมจะเซตอันนี้ไว้นะ Genesis เดี๋ยวเอาไว้ fight โอเค ยังไม่ต้องใช้เพื่อนเราตายไปละ เคาะ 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 แช่โคตรโกง เอลเซียนโอมาเพื่อนเขาเล่นดีด้วยแหละ เอา <laughs> หลอนทั้งคู่ เมดกูแอดมึงนะ <laughs> เล่นดีนะเมดเล่นดีจัด
Always forward, stunning!
สองคนก็สบายอะครับ เฮ้ยเพื่อนบวกแล้วว่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหช็อตนี้เพื่อนโคตรพลัง
Fuel my fury!
เฮ้ยไม่มีคนดันกลางเลยเพื่อนผมแม่งแบบไล่ฆ่าแล้วอะ ดีดแล้วอะ แตกนะฮะ ฮาวะ
My blood rage is over 9,000! Crush you!
ดูผมโซนให้หมดเลยช็อตนี้ อันโหเรียบร้อย หมุน หมุนสู้หมุนสู้
ไม่อยากเล่นโรมเพราะแบบนี้แหละครับ
แต่เกมนี้เมดแม่งโหดโหดจัด โห โหดเชี่ยเชี่ยเตียวเซียน number one ของเซิร์ฟ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ